ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าวใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง รายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งในระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 มีนาคม 2566 มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งยืนตามคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นทุเลาการบังคับตามคำสั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ลงโทษปลดนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรออกจากราชการไว้เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นจากกรณีที่นายชัยวัฒน์ถูกกล่าวหาว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามมาตรา 85 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 โดยไม่ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นทำการสอบสวนนายชัยวัฒน์และไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวให้นายชัยวัฒน์ทราบคำสั่งลงโทษปลดนายชัยวัฒน์ออกจากราชการตามฐานความผิดดังกล่าวจึงน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยกฎหมายค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองกันบ้างนะคะ ดร.อรรถวิทย์ สุวรรณภักดี รองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า เดินทางเข้ายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง จากกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.มีมติเห็นชอบประกาศกกต.เรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวนเขตเลือกตั้งและท้องที่ที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งที่กำหนดรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ของกรุงเทพมหานครโดยการรวมแขวงต่างๆเป็นเขตเลือกตั้งซึ่งเป็นการรวมเฉพาะแขวงโดยไม่มีเขตหลักมาเป็นเขตเลือกตั้งใหม่ค่ะ ซึ่งผู้ฟ้องคดีเห็นว่า กรณีดังกล่าวเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายและกระทบสิทธิของประชาชนรวมทั้งทำให้ประชาชนเกิดความสับสนในการใช้สิทธิเลือกตั้งจึงยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองโดยมีคำขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนประกาศกกต.ดังกล่าวค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้กับกรณีที่นายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เข้ายื่นฟ้องคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือกทช.สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ และคณะอนุกรรมการนโยบายแนวทางและมาตรการการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดิน และคณะรัฐมนตรีต่อศาลปกครองกลาง จากกรณีที่กทช.และคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวการใช้เส้นปรับปรุงการสำรวจแนวเขต ปี พ.ศ.
2543 ในการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ หรือ One Map ที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาแนวเขตที่ดินของรัฐซ้อนทับกันในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งส่งผลทำให้มีพื้นที่ป่าจำนวนมากถูกกันออกจากเขตอุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ จึงมีคำขอให้ศาลปกครองเพิกถอนมติดังกล่าว พร้อมทั้งมีคำขอให้ศาลกำหนดวิธีการชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษา โดยทุเลาการบังคับการใช้เส้นปรับปรุง การสำรวจแนวเขตที่ดินดังกล่าว และมีคำสั่งคุ้มครองสถานภาพอุทยานแห่งชาติทับลาน โดยไม่ให้มีการเพิกถอนแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน ตามแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน พ.ศ. 2524 ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ